สวัสดีครับ <coughs> ยังไม่หายไอเลยนะครับ ยังไออยู่นิดเดียวนะครับ ก็จะไข้ละ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข่าวนะครับ ที่นี่มีข่าวกันตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมนะครับ ของชาวนครศรีธรรมราชแล้วก็พัทลุงนะครับ ขอให้ ผู้ประสบภัยทุกคน มีกำลังใจเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ขอให้ผ่านมันไปได้สู้ๆนะครับ ขอให้รัฐบาลนะครับ ชุดนี้ เข้าช่วยเหลือได้เร็วๆนะครับ แล้วก็ส่วนหน่วยงานของรัฐตรงไหนที่มีหน้าที่ช่วยก็ขอให้ ช่วยไวๆด้วยนะครับ ขอให้คนไทยทุกคนเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ส่งใจไปเชียร์ แล้วก็ใครอยากจะบริจาคช่วยเหลืออะไรก็ช่วยเหลือชาวใต้เขาด้วยนะครับ ชาวนครศรีธรรมราช ชาวพัทลุงด้วยนะครับ ที่พอจะทำได้กันนะครับ การแบ่งปัน สำหรับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันคือบุญอันยิ่งใหญ่ ยิ่งกว่าไปวัดทำบุญอีกครับ ยิ่งกว่าทำบุญสิ่งอื่นใดอีกทั้งในโลกนี้นะครับ และที่เหลือก็เป็นเรื่องของเพื่อนของนาธานนะครับ ชื่อสมพรนะครับ จริงๆแล้ว ตามหาเขามาหลายวันแล้ว ตามหาเขามานานแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ที่เรือนจำด้วยกันนะครับ เป็นเพื่อน แต่ว่าเขาอยู่มานานก่อนหน้าทันอีกนานมาก สมพรนะครับ ข้อดีก็คือเป็นคนดี เป็นคนซื่อสัตย์มาก แล้วก็ เป็นคนที่มีน้ำใจมากๆ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักเขา เพราะว่า เขาคงไม่มีโอกาสได้มาพูดหรอก แต่ผมจะให้เขามาได้พูดกับทุกๆคน เพราะว่า เขาเป็นคนเก่งมาก เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะครับ เขาเป็นนักร้องหมอลำในเรือนจำที่ดังมากครับ ซึ่งข้างนอกไม่มีใครรู้จักเขาหรอก แต่ข้างในทุกคนรู้จักเขาหมดเลย สมพรน้อยนกเขาขันนะครับ สมพรมีพรสวรรค์ในด้านการร้องเพลงหมอลำมาก ในการร้องเพลงลูกทุ่งอีสานนะครับ สมพรรู้จักครูเพลงทั่วประเทศ ทั้งประเทศไทยสมพรรู้จักทุกคน แต่ทุกๆคนไม่รู้จักสมพร สมพรรู้จักนักร้อง อีสานทุกคน นักร้องลูกทุ่งทุกคน นักร้องหมอลำทุกคนของประเทศไทย แต่ทุกๆคนอาจจะไม่รู้จักสมพรหรอก เพราะว่าเขาไม่ใช่นักร้อง ที่มีชื่อเสียง เขาเป็นแค่คนธรรมดา สมพรรู้จัก การร้องหมอลำที่ เป็นสไตล์ท้องถิ่น เป็นสไตล์อนุรักษ์ท้องถิ่น ที่เก่งมาก เขาร้องสไตล์สารคาม จังหวัดนี้ต้องร้องแบบนี้ จังหวัดเลยต้องร้องแบบนี้ จังหวัดโคราชต้องร้องแบบนี้ จังหวัดนครศรีธรรมราชนครราชสีมาต้องร้องอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง ผมไม่ค่อยฟังเพลงหมอลำเท่าไหร่ แต่ว่าสมพรทำให้ผมรัก หมอลำ รักความเป็นอีสาน เพราะว่าเขาร้องให้ผมฟังทุกคืนเลยที่นอนในเรือนจำ เพราะผมนอนข้างเขา เราจะพูดเรื่องเพลงกันทุกคืนในเวลาอยู่ในนั้นแล้วก็ จนผมรู้สึกว่า ไม่อยากให้ความ เป็นคนเมืองเข้ามาครอบคลุม อย่างเขาคนอย่างเขาให้กลืนเข้าไปในกับความเป็นเมืองนะครับ คนเมืองคนที่เป็นคนต่างจังหวัด บางคนเข้ามาในเมืองหลวงเพื่อที่จะหาเงินหาอำนาจหาบารมีหาทุกสิ่งอย่างให้ครบ เพื่อที่จะหอบทุกสิ่งอย่างกลับไปที่บ้าน บางคนก็เข้าเมืองแล้ว ไม่ได้กลับมาบ้านอีกเลย เหลือแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ เด็กน้อย เหลือแต่ ไร่อ้อยเหลือแต่ท้องนา แห้งแล้งแล้วก็ เหลือแต่ ความฝันของผู้เฒ่าที่กำลังรอการกลับมาของหลานของลูกหลาน ที่จากไปนานแสนนาน ผมหมายถึง คนอีสานทั่วโลก ที่ดูคลิปวิดีโอผมอยู่ ผมอยากจะบอกว่าพวกคุณเก่งมาก พวกคุณเป็นคนที่ มีน้ำใจมากและผมรักคนอีสานทุกๆคนเลยผมไม่ได้มีเชื้ออีสานเลยแต่ผมรู้สึกรัก มาก สมพรทำให้ผมรักได้ขนาดนี้คุณต้องเจอกับสมพรแล้วครับว่าสมพรคือใคร เวลาสมพรร้องเพลงอีสานแล้วมีผู้เฒ่าคนหนึ่งเป่าแคน ผมเดินผ่าน ข้างๆฝ่าย สมพรอยู่ฝ่ายการศึกษาผมก็เดินผ่าน ทำให้ผมสะดุด ว่าใครเป็นคนร้องเพลงนี้ผมก็เดินตามเข้าไปปรากฏว่าสมพรร้องเพลงหมอลำแล้วผมก็หยุดฟังเขา เขาเป็นคน ร้องเพลงดีมากแล้วผมรู้สึกว่า ต้องให้สมพรมาร้องสดๆต้องมาร้องเป็นอะคูสติกหรือว่าร้องเป็นสไตล์ที่ผมอยากให้เขาร้องผมรู้สึกว่า ทุกคนต้องรู้จักเขาอะถึงแม้ว่าเขาอาจจะไม่ดังแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมอยากให้เขาเข้ามาคุยแล้วก็ มาโชว์ตัวให้เพื่อนๆที่มาดูในคลิปในช่อง YouTube ของผมเนี่ย ได้รู้จักเขาอย่างน้อยแล้ว อยากให้ทุกคนรู้ว่า เขารักบ้านเกิดของเขามากและเขาต้องการที่จะอนุรักษ์ความเป็นท้องถิ่นเพลงท้องถิ่น ของความเป็นอีสาน ของเขาด้วย คนอีสานบางคนอยู่ต่างประเทศอยู่แต่ละประเทศแต่ละประเทศ ผมถามเขาว่าพี่ไม่คิดถึงบ้านเหรอครับอยากกลับบ้านหรือเปล่าทุกคนตอบเสียงเดียวบอกว่าอยากกลับบ้านมากทุกคนคิดถึงบ้านมาก คิดถึง หลายๆอย่างมาก ผมรู้สึกว่า เดี๋ยวเพื่อนผมโทรมาอะไรไหมครับ ผมกำลังพูดถึงสมพรอยู่นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็มีคนโทรเข้ามา เดี๋ยวนะครับ วันนี้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ วันนี้ที่17แล้วนะครับ เช้าวันใหม่แล้ว <coughs> ก็เราพูดถึงสมพรกันอยู่นะครับ อาจจะนานไปหน่อย แต่ว่าผมจะย่อให้เลยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้วพูดได้เยอะมากเลยสำหรับเพื่อนๆกับเพื่อนคนนี้นะครับ ยังมีเพื่อนหลายคนที่น่าสนใจมาก ผมด้วยในฐานะที่เราเป็นนักร้องนะครับ แล้วผมรู้สึกว่า ผมต้องการนำเสนอ เพื่อนคนนี้ แล้วผมคิดว่าทุกคนต้องรักสมพรมาก เพราะว่าสมพร รักความเป็นอีสานของเขาเอง ที่ผมพูดว่า คนอีสานที่อยู่ทั่วโลกเนี่ย ผมเคยถามเขาว่าคิดถึงบ้านหรือเปล่า ทุกคนบอกว่าคิดถึงบ้านมาก อยากกลับบ้าน แต่ทุกคน ต้องทำหน้าที่เก็บเงินเก็บทองจนกว่าจะส่งบ้านสร้างบ้านได้สำเร็จแล้วทุกคนกลับกัน หรือว่าบางคนอาจจะแบบ มีภาระที่สำคัญมากที่จะต้อง ทำให้สำเร็จถึงจะกลับไปบ้าน ผมขอให้คุณ คิดถึงบ้าน ขอให้คุณโทรหาผู้เฒ่าผู้แก่ที่รอคุณการกลับบ้านของพวกคุณนะครับ ยังไงก็ได้ยังไงก็เมื่อสมพรมาผมจะให้เขาได้ร้องเพลงให้กับเพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ ซีเรียสหรือเปล่า ผมอาจจะพูดเครียดไปนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจจะให้ทุกคนฟังจริง <coughs> เพราะที่ผ่านมาผมอาจจะ ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้ให้ทุกคนดูกัน แต่ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ คลิป101เป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มมีอะไรที่ไร้สาระที่มีสาระขึ้นแล้วนะครับ ไม่ใช่ไร้สาระนะครับ ที่มีสาระขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งผมก็นอนคุยกับคุณเสมอทุกๆคืน ขอบคุณ180คนที่เข้ามาดูผมตอนก่อนนอนนะครับ แล้วก็ตอนเช้า แล้วก็ตอนเที่ยง แล้วก็ตอนเย็นนะครับ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจากใจจริงนะครับ